สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ พี่น้องครับ คือ ผมก็ว่าวุ่นอยู่เบิดมื้อครับมื้อนี้ครับ อยู่ระหว่างที่เฮ็ดงานก็ด้วยที่ความว่า เฮานี่เป็น เอฟ ซี เนาะ คือผมบอกไปคลิปก่อนหน้านี้แหละครับ พอเวลา นะมีเรื่องหยังขึ้นมาเนี่ย มี เอฟ ซี นี่แหละครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก นะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้ ซอยเว้าซอยประชาสัมพันธ์ นะครับ ซอยปกป้อง นะฮะ นั่นก็คือเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นครับ อืม เรื่องที่กำลังเกิดขึ้น สืบเนื่องจาก เมื่อคืนนี้ เมื่อวานเมื่อวานครับ <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปทำการแสดง อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อ่า อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับ งานหอมกระเทียม รายละเอียด ต่างๆบอสโจโพสต์เกือบเบิดมือครับ เรื่องนี้ครับ เพราะว่าหยังติ เว้ากันตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาในตาอ้าวสมมุติว่า คือสาวน้อยเพชรแพงเนี่ย เพิ่นก็เป็นผู้รับจ้าง นะครับ คันเว้าตามเชิงเชิงหลักกฎหมายก็คือการ เว้าตามหลักกฎหมาย ในเชิงกฎหมายนะเอาถ้าเอาแบบหลักนิติศาสตร์จักหน่อยนึง อ่า ก็คือว่าเป็นการขายบริการ อืมถ้าตามใน บริษัทเนี่ย อ่าถ้าบริษัทเนี่ยเกี่ยวกับระบบบริษัทก็เรียกว่า ขายบริการกับซื้อบริการ อ่าสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ไปขายบริการก็คือ ทำการแสดง อ่า ด้านการแสดงนี่คือเว้าเว้าแบบเป็นพิธีเลยเด้เออแม่นบ่ล่ะ บัดที่นี่ ก็มีคำเว้ามาว่า เลิกไว อืม ไปเว้าฮอดคณะไปเบิ่งคลิปพี่ดลน่ะ นะครับพี่ธนดลน่ะ อ่า บอสโจกลางสัญญาครับบัดนี้ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไล่ครับจักหน่อยนี่ดีบ่ดีเราขึ้นไล่ก่อนผมสิลงคลิป นะครับ เล่ากลางสัญญาให้เบิ่งเลยครับ นี่ นะฮะ นี่คือสัญญากันจริงๆ วันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด ที่งานหอมแดง เราคุยกันเริ่มแสดงจากสามทุ่มเลิกตีห้า อ่า เพราะวันถัดไปเราเดินทางไกลเกือบสามร้อยกิโลเห็นบ่คือผมบอกบ่นะครับ อ่า ไปขอนแก่นพุ่นเนาะ แต่เมื่อคืน ทีมงานก็แสดงจนถึง หกโมงห้านาทีครับ ศูนย์หกจุดศูนย์ห้า อืม ครับ อืม พวกเราผิดตรงไหนอ่ะ อืม บอโจว่า และอีกดอกหนึ่ง ก่อนหมอลำแสดง ท่านได้พูดผ่านหอกระจายข่าว ด้วยถ้อยคำที่ไม่ไพเราะเสนาะหูเลยครับ และมาเจออีกดอกตอนเต้ยลาอีกนะครับ ตอนเต้ยลาอีก ผมฟังอยู่ครับเมื่อคืนนี้ครับ ตอนที่ก่อนทำการแสดงแล้วก็เห็นโพสต์ในหลายๆหลายๆโพสต์นะครับ อ่า คือคนบ่ต่ำกว่าสามร้อยคนผมว่า ที่ได้ยินเพิ่นประกาศ เพราะว่าหยังติ ก็คือบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับได้ยินทางหอกระจายข่าวหอกระจายข่าวบักใหญ่นึงเนาะ อ่า นะครับ แล้วกลางสัญญาครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหมครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงตีห้าครับ ตามสัญญาครับ ว่ากันด้วยลายลักษณ์อักษรนะครับ บ่แม่นเว้ามาลอยๆครับ นะครับ ไม่ใช่พูดมาลอยๆนะครับ คือบัดที่นี่ครับ ถ้าที่เว้าในเชิงที่ว่า มันเกิดความเสียหายบ่อาจจะนะครับ เขาสิบอกว่าจังซี่เด้คันตามกฎหมายเขาสิว่า อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย อาจจะให้อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด อืม เขาสิว่าจังซี่เด้แต่คำว่าอาจจะนะครับ นี่ คือหอกระจายข่าว มีไว้ประชาสัมพันธ์ เรื่องราวข่าวสารเพื่อแจ้งเพื่อแถลงสู่สาธารณะเด้ แม่นบ่ครับ เอ้า ถ้าบ่ถ้าบ่สาธารณะก็สิเว้าซิมกันตัวสองคนแม่นบ่อ่า อันนี้โป้งโป้งเลยครับอันนี้ บัดที่นี่ถามว่า ถ้าเว้าแนวนี้ มันไม่ตรงกับข้อสัญญา ที่เป็นลายลักษณ์อักษร มันสิเกิดความเสียหายกับสาวน้อยเพชรแพงบ่ มันก็น่าจะครับ อืม นี่คือมุมมองของผมนะครับ นี่คือมุมมองของผมนะครับ ผมย้ำนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เห็นด้วยก็บ่เป็นหยังครับ อ่า ก็คือว่า หนึ่ง เขาเจ้าก็สิมองได้บัดนี้ เอ้า สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นเล่นบ่ครบเวลาซ้ำบ่ เพิ่นคือประกาศว่าจั่งซั้น นั่น ซันเด้ แม่นบ่ล่ะ จนบอสโจเราได้เอาสัญญาออกมากางล่ะครับ นะครับ จนเราได้เอาสัญญาเนี่ย ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย มากางให้เบิ่งนี่แหละครับ ว่าเนี่ย ตีห้า อืม ในสัญญา บ่ได้แก้ไขตกเติม นี่ ภาษากฎหมายเขาว่าแก้ไขตกเติม ชัดเจน นะครับ คนบาดนี้ เจ้าภาพได้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็สิว่าบาดนี้ เอ้า เอ้า หม้องนี้เขาเจ้าอั่นคือประกาศทางหอกระจายข่าวน้อบัดนี้ คือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลิกไว แน่ ทั้งๆที่เพิ่นบ่ฮู้ข้อเท็จจริงว่าข้อสัญญามันคือหยัง นะครับ บอสโจแล้วก็ออกมาปกป้องแล้วครับบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ปกป้องชื่อเสียง อ่า เอาข้อเท็จจริงออกมาพูด ว่านี่คือข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ มีหลักฐาน ว่ากันโดยลายลักษณ์อักษร นะครับ นี่บัดนี้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนี่บัดนี้ ผนังทองแดงกำแพงเหล็กของแท้ครับ ของแท้ ชื่นใจ นะครับ กัดเขียวไส้พุ่นละ ผมอ่ะ อ่า เฮ่เฮ่กันบัดนี้ ปกป้องเนาะ เออ สิ่งที่ถูกต้องไหม เพิ่นเฮ็ดสิ่งที่ถูกต้องไหม เกินไปตั้งชั่วโมงหนึ่งแม่นบ่ เออ เล่นไปฮอดอันเกือบชั่วโมงหนึ่งอะ หกโมงห้านาทีแม่เลิกแม่ อืม ในข้อสัญญาบอกว่า ฮอดตีห้าแม่ เล่นฮอดหกโมงห้านาทีเนาะ เออ ผมก็ว่าที่สุดคือกันแหละผมว่า แล้วก็ผมมั่นใจในโตบอสโจครับ ผู้เป็นหัวหน้าวงเนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่าเล่าสิออกไป อ่า จากหลังเวที ก่อนลูกทีม แต่พี่น้องครับ ผมเชื่อผมมั่นใจเลยนะครับ ว่าเราบ่เคยถิ่มลูกทีมครับ ฮู้บัด เออ ฮู้บัด เราสั่งงานออนไลน์ไหม เออ เราสั่งงานออนไลน์ไหม เห็นว่าเมื่อคืนยังมาไลฟ์สดกินต้มไก่กันอยู่ไหม ก่อนสิแจ้งน่ะ กับไอ้ เสียนุ่นกับผีเดียวอ่ะ ผีมาเดียวอ่ะ เออ แล้วก็ผมมั่นใจว่าบอสโจบ่เคยเอาเปรียบ ผู้ว่าจ้าง นะครับ นี่คือผมมั่นใจนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเห็นง่ายๆเนาะ มินิงานมินิครึ่งรอบรอบรอบที่ผ่านมาเนี่ย ที่มีพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พี่ๆทีมงานเนี่ย ทัวร์มินิคอนเสิร์ตเนี่ย ปีหกหกว่างหันเนี่ย อยากเล่นในผับอยากเล่นแบบคือแบบ อยากเล่นหลายๆ อยากให้เพิ่นเต็มที่ คืออยากให้คนมาในในร้านเพิ่นหลายๆนะแต่ก็เนื่องโดยจำกัดด้วยเวลานะครับ ทุกๆผมเพราะว่าผมเกือบไปเกือบสู่งานเลยเด้อ่าช่วงที่เพิ่นทัวร์มินิอ่ะแบบนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ายิ่งงานวงใหญ่เนี่ยนะครับ ค่าจ้างบ่แม่นน้อยๆผมมั่นใจครับว่าเฮ็ดจั่งใดเราบ่เอาเปรียบผู้ว่าจ้างแน่นอนครับ แล้วก็มั่นใจว่าไม่มีใครอยากจะนะครับ มีปัญหากับผู้ว่าจ้างบ่มีไผอยากสิมีปัญหากับ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชม เพราะว่านั่นคือผู้ที่มีพระคุณ อันสูงยิ่ง นี่อ่าถ้าว่าถึงนี้เขาก็ต้องชัดเจนเด้เขาก็ปกปกคือกัน ถ้าบอสโจแล้วได้กลางออกมาแนวนี้เขาก็มั่นใจละเออสั้นละครับพี่น้องครับ โอเคมือนี่เดี๋ยวบอสโจแล้วสิขึ้นไล่ผมก็สิไปฟังคลิปนี้ผมอาจสิลงทีหลังแล้วอีกผมบาเทือสิลงแล้วเน็ตบ่ค่อยดีนะครับโชคดีไม่ใช่พี่น้องครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กันนะครับย่ามทีวงนะครับ เกิดเรื่องแนวนี้ขึ้นนะครับคันว่ามันถูกต้องก็คือมันถูกต้องเด้ถ้าว่ามันบ่ถูกเฮาก็ต้องว่าเด้เฮาก็ต้องเว้าต้องบอกกันเด้ เรื่องจังซี่นะครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องครับโชคดีมีชัยขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้เพลงคนเมาก็มีหัวใจนะครับอ่าคนเมาก็มีหัวใจเนี่ย ติดมาแรงแล้วนะครับกำลังกระตึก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 ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี่อยู่สิบยี่สิบมาแรงนะครับ cover ปันปัญจริยาครับเวอร์ชันผู้ยิ่งนะครับเป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ